ในคอมพิวเตอร์
โอเคลูกกินข้าวมะ ว้าว ยังหลับอยู่เลยบ่ลูก ไหนซอสเมื่อกี้อ่ะไม่ถือเอาไว้ตรงไหนละ นี่นะลูกอ่ะ อ่ะมานั่งตรงนี้มา นั่งตรงนี้นะนะไอ้เวป้อนเนาะ หนูมีกินเองใช่ไหมมินเก่งจังเลยใช่ไหม เอามินไม่ออกอะ
เอาก็ยังไม่ได้ปิดฝาไง
โอ้เบะเนี่ย อ่ะออกแล้วอู้เบะนี่ปรึกจังเลยเนาะ
ลืมไข่แตก
ฮะ
เมื่อกี้นี้ไข่แตก
ตึกเลยบ่ลูกหึไข่ตึกเลยบ่ โอ้ยหนอ
ไข่ยังมี
หึ
ว่าไข่ยังไม่มีไฟหรอก
เอาลูกอ่ะมินจิ้มเองนะอู้อ่ะนั่ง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 
หนา
แหละหนาวแล้วเอาหัวอ่ะนั่งแล้วก็ห่มผ้าเนี่ยนะห่มผ้ามันหนาวมาก
ทำไมเขาตื่นเช้ากับเราจังเลย
เนี่ยอ่ะนั่งนั่งลูกนั่งนั่งจะได้ไหมนะอู้
นี่ค่ะก็เป็นต้นไม้ที่ลุงป้าซื้อมาเมื่อวานนี้
นี่ไงก็ห่มผ้า อ่ะกินข้าวดูเลยอ่ะจิ้มเองจิ้มเอง
นะคะนี่ มันจะออกสีส้มๆนะทุกคนสวยมาก
นี่อ่ะจิ้มตรงนี้ไหมโอเค
นี่ค่ะต้นไม้
อ่ะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาขยับเข้าให้
ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
โอ้ เอามิน มันไปด้วยกัน
เอา
มันไม่สามัคคีกันเลย้
โอ ไทยบ้านนอกน่ารักมากเลยนะ
โอเคได้แล้วลูกได้แล้วปะนั่งเลย
ทำภารกิจให้เราเลย
นั่งเลยลูก
น่ารักมาก เออน่ารักจริงๆนี่เรามาดูหลานสาวก็ตื่นแล้ว
เก่งไหม กินแล้วลูก
หลานสาวก็ตื่นเช้าเลยวันนี้
ว้าเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เบะมาเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
เบะมานี่ก็ตื่นเช้านะเขาน่ารักมากเลย
หนูจะไปโรงเรียนค่ะว่างี้
เออเขาน่ารักมากเลยนะ
หนูจะไปโรงเรียนค่ะป้าแอน
อ๋อเขาชื่อพวงเศษ มีน้อย
กินข้าวลูก
มีน้อยได้กินสตรอเบอรี่ไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ
ขอบคุณป้าแอนค่ะ
เออ
ขอบคุณป้าแอนค่ะ
<laughs> พอดีมันหลายวันลูกมันก็เลยแบบ มันก็เลยเริ่มจะไปแล้วลูก
เริ่มจะไปใช่ไหม
เออ เนาะ
อ่ะห่มผ้านี่มาห่มมือตรงนี้
แต่ว่ามันก็กินได้อยู่ นะ เมื่อคืนโหลูกสาวชอบมากเลยกินสตรอเบอรี่นะ
อ่ะกินแล้วลูกมันไม่ใช่หินหรอกอันนี้นะ อ่ะจิ้มเลยลูกกินข้าวเร็ว
จ้ะ นะคะมีน้อยก็
กินข้าวจะได้ไปโรงเรียน
เบะอยู่นะก็ได้กินข้าวแต่เช้านะตื่นแต่เช้า
เออเก่งจั
นะเพราะแม่พีแกตื่นแต่เช้านะ
ง เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
โอ้ย
ว้ายางมะตูม
เขาจะให้ป้าแอนกินด้วยไหมเนี่ยเราไปดูสิ เขาจะให้ป้าแอนกินด้วยไหมเนาะนะคะป้าแอนก็อยากกินข้าวเหนียวร้อนๆ
เดี๋ยวได้มีที่เช็ดมือไหมเนี่ย
สตรอเบอรี่
เหมือนกัน
ว้าจะตบรีอ่ะกินแล้วลูกโอ้ยเก่งมากเก่งมาก
มิ
ข้าว
นป้าแอนกินข้าวเหนียวได้ไหมคะลูก
โอเคค่ะ
นี่ไงป้าแอนกินเยาะใส่ซอสนี่
เดี๋ยวหาที่เช็ดมือก่อน
นี่แม็กกี้นี่ข้าวเหนียวใส่ซอสแม็กกี้อร่อยหนึ่ง
แล้วก็จิ้มนี้
จิ้มเลย จิ้มมาไหน
ป้าแอนจิ้มไม่ได้ลูกเพราะป้าแอนกินเจ ลืมแล้วบอก อ่ะบอก FC ที่ป้าแอนกินเจ
นี่ไง
ป้าแอนกินเจ ป้าแอนกินเจค่ะ นี่ไงอ้าวหนึ่งสองสาม อร่อยอร่อย
แล้วลูกกินอีกอู้เก่งมากอร่อย
กินเยอะๆจะได้โตเหมือนอาโพ
เก่งมากเก่งมาก ห่มผ้าลูกมันหนาว
กินเยอะๆจะได้โตเหมือนอาพลอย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 
เอา เอา
เออพอดีเนาะ FC เนาะ ตื่นมาก็ได้กินข้าวกับแอดมินเลยนะฮะ จ้าจ้า อาพลอย เดี๋ยวครับอาพลอย
อ่ะกินลูกกิน
อ่ะเคี้ยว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 ด้วยเคี้ยวด้วย
กินข้าวกินข้าว
ป้าเอ็นได้กินข้าวเหนียวโอ้โหซอสกระเด็นใส่ตาพี่ดอก
กินข้าวด้วยค่ะ อ่ะกินลูกโอเคเก่งจังเลยอร่อยด้ว
อ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วใครกินใคร
ย โอ้
โอ้
ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
หนูกินหมดก่อน
เออหนูกินหมดก่อนก็บอก เย็นเนาะที่นี่เย็น
เอ้าไม่เห็นหรอก ไปไหน เอ้าเออจริงด้วย เออ เออเออไม่รู้เหมือนกัน รู้เหมือนกัน หนึ่งสอง
อ้าว
เอาเร็ว
ลืม
อย่าไม่แพ้กัน
ว้ายเฮ้ย
อันนี้เป็นกระเป๋าที่
ไป มา
ทาง
มาละวาวิ่งถูกกัน
เรามาไปที่
เขามอบให้นะครับ
มาละวาวิ่งถูก
หนึ่งสอง
ยัง เราจะไปเป่าวิ่ง
จึงเราจิ้งจุกอ้าวเย้
ว้าวเก่งจัง
โอ้โห แอดมินชนะแอดมินได้กินข้าวแล้ว
มันได้กินแล้ว
ป้าแอนก็ได้กินเหมือนกัน
เก่งมาก
ป้าแอนไม่ทำของด้วย
ไม่ทำค้อน
ไม่ทำคออ๋อโอเคมาหนึ่ง
ยำยิงเยามากระเป๋ายิงจุ๊บ
เบาจิ้งจุก เออเออ
<laughs>
เยี่ยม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 
เยี่ยม โอ้ยมื้อเช้าสุดอร่อย
เดี๋ยว ลุงเสือหายไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ ปกติลุงเสือจะต้องมานะ
อ่ะกินอันก่อนลูกอันก่อน
ไม่ยังไม่รู้จะเอาไว้
โอ้
ไม่ใช่ลุงเสือยังไม่ตื่นบอก
ย น่าจะ
เพราะว่าลุงเสือเมื่อย ไหนจะดูแลช่องมืดไหนดูแลช่องตัวเองไหนจะดูแลช่องมนโอมสามไหนจะไลฟ์สดดอกตือให้ทั้งหมดคนด้วยแล้วก็นั่ง เพราะว่าบ่าวมืดซิ่ง บ่าวมืดซิ่ง เออนะปกติจะต้องเห็นลุงเสือด้วยนี่ เออ
อ้าวพี่มนไปแล้ว
ฮะ
พี่มนไปแล้ว
นั่นไง มาแล้วไปเดี๋ยว
กินแล้วลูกกินแล้วหนูอ่ะ เนี่ยพี่มนไปแล
ลุงพันไปส่งเด็กนักเรียนนะครับ
้วนี่
Morning ครับผม
พี่หมิวไปแล้วอีกหน่อยก็ถึงตามินน้อยโอเคเดี๋ยวไปส่ง
น้องน้ำมนต์น้องมิวนะคะไปโรงเรียน ลุงพันไปส่งเด็กนักเรียนเนาะ พี่อ้อยสวัสดีค่ะพี่อ้อยถึงน้องปู่แล้วพี่อ้อยเด้อ PSOR สวัสดีค่ะป้าสมองสวัสดีน้องเอ๋น้องมีน้อยน่ารักจริงๆคุณระดาสวัสดีจ้า Good morning แอนนะคะคุณอ้น
ช่วยมากลูกกินเสือป้าไปกินข้าวแล้วมามาแล้วมา
เอ็กอาร์ จ้ะ
แอนสวย
กิ๊บสวยเอามากินข้าวลูกมา
ไหนไหนไหนกิ๊บสวยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มา
โอ้โหแอดมินน้อยบอกกิ๊บสวยใครซื้อให้
แม่นี่
ใครซื้อให้
แม่ FC ค่ะ
ยายสมอน
ยายสมอน
จริงเหรอ
เอ
อ๋อไปแล้ว
อยายสมอนซื้อให้หนูค่ะเอามากินข้าวลูกมาเร็วไปเร็วมาเร็ว
ไปกินข้าวแล้วลูกไป ไปเร็วไปจับ
แม่หันไปดูนู่น
เออไป
โอ้เอามาจากไหนอีกนั่น
หมามันหยอกกัน
หมา
มาจากไหนอีกนั่น
วิ่งไล่กัน
เออมาจากไหนน่ะหมา
ไปกินข้าวอีกไปเป่ายิงชุบกัน
จากไหนอีกแล้ว ไปจับเราชิวๆกินข้าวกินข้าว
เป่ายิงชุบกัน อุ้ย ป้าเอ็นไม่ทันมินหรอก เชื่อเหอะ
พอดีแหละกินข้าวอิ่มกับมินน้อยเลย
เชื่อเหอะป้าเอ็นไม่ทันหนูหรอก
เอออ่ะกินข้าวกับซอสก็อร่อยนะพี่น้อง
เชื่อเหอะไม่ทันหนูหรอกแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ละ
โอ
มาดูยิงชุบ้กัน
ยมีเวลาตั้งเยอะเลยมีเวลาตั้งเยอะเลยเพราะว่ามีน้อยเก่ง
มาเรายิงชุบ
เออนี่ทางนี้ทางนี้ชิงฉุกทางนี้ชิงฉุกทางนี้ ชิงฉุกทางนี้มันจะได้เห็นกล้องด้วยเห็นกล้องด้วย ผมด้วยด้วยลูกมันเย็นนะลูกนะ
ป้าแอน
อุ้ยเขาปั่นข้าวให้ก่อยเลยเดี๋ยวมันติดไข่ไปแล้วเมื่อกี้น่ะเอาไหม
เดี๋ยวไปแอนปั้นเอง
เดี๋ยวป้าแอน เดี๋ยวป้าแอนปั่นเอง เดี๋ยวป้าแอนปั่นเองเออนี่ป้าแอนมีกับข้าวนี่กับข้าวป้าแอนนะ
อันนี้
พอแล้วมั้งลูก
พอแล้วมั้งนี่มันเค็มแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้เดี๋ยวมันหกใส่แล้วมันหกใส่นะลูกหกใส่ชุด
เดี๋ยวมันหกใส่ชุดนะ
อ้าวยังไม่ได้ตีเลยยังไม่กระเป๋าชิงชุกกินได้ยังไงเนี่ย ลืมหมดดิ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาไปเอาไป
เอาไม่
เออโหไอเราก็ปั้นข้าวรอแล้วเนี่ย
โอ้ย นั่นไงคำนั้นไงลูกคำนั้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงของตัวเองนี่ นี่ จิ้มไข่ด้วยจิ้มไข่ด้วยจิ้มไข่แดง
นี่ไงลูกคำนี้
เฮ้ยบ้า
ด้วย
ไม่ดูว่ามันมีหินไหมอ้าว
อืม อ่ะ เดี๋ยว ยิงอะไรนะจากกระเป๋าอะไรพูด
ยำยิงเยาวมากระเป๋า
เจ้ากระเป๋า
เจ้า
ยิง
ยิง
จุก
ชุบ
แม่บ้านวางก่อน
โอ้วางตรงไหนเนี่ยมันมีแต่ไข่นะลูกวางไม่ได้
ขยับไป
เอาขยับไปเขาบอก
โอ้มันวางไม่ได้ลูกมันเปื้อนแล้วมันเปื้อนไข่แล้วมันวางไม่ได้ลูกอ่ะ
เอาข้างเดียวก็พอยำยิงเยาวมากระเป๋ายิงชุบ
แอมจริงเจ้าจะกระเป๋าจริง ยังไม่ได้ชุกเลยจะไปหยิบข้าวได้ยังไงเอามาก่อนเอาวางก่อนเอาวางก่อนเอาวางก่อนผิดกติกา ยังจริงยาวจะกระเป๋าจริงชุกโอ้
เยาวมากระเป๋ายิงชุบ เว้ยมินชนะ
พี่น้อยชนะกิน
กันไกลอ่ะจิ้มก่อนจิ้มก่อนจะได้อร่อย
จิ้มด้วยจิ้มก่อนจิ้มก่อนจิ้มก่อนเดี๋ยว
จิ้มด้วยจิ้มด้วย
กติกาเราต้องจิ้มไข่ทุกครั้ง
จิ้มซอสก็ได้โอเค
เอา เนื้อ
เก่งมาก
เอา
ป้าแอนจิ้มไม่ได้ป้าแอนจิ้มไม่ได้
มันไม่ใช่เจ มันไม่ใช่เจลูกแป้งจิ้มไม่ได้
มาแล้วเรายิ่งสุขกัน
เดี๋ยวกินก่อนเลย โอ้โหเดี๋ยวมันจืดหมดนะ
โอ้ยมินเก่งแล้วกินได้หลายคำเลยเก่งมากเก่ง
อืม
มาวิ่งดูกัน อย่าวิ่งเบาจะ
เออ
วิ่ง
ชุบ
โอ้ยกันไกลเหมือนกัน ยังไม่มีใครชนะ
เสมอเสมอเสมอภาคอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
นะเอายัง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 
ยำยิงยาวมากกระเป๋ายิงชุบ
ยัง
เอาเสมอเสมอเสมอ
อ่ะยังเสมอกันเสมอกันเอาอีกเอาเอา
อ่ะเสมออยู่ ยำยิงยาวมากกระเป๋ายิง
เอ๊ะไปชนะ
มาเองไม่ใช่ไหนของคน
อะไร อะไรแพ้
เออเออเอออ่ะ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 กินกิน
เอาใหม่งั้นเอาใหม่เอาใหม่
กิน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  เอายำยิงยาวมากระเป๋ายิงชุบ
เร็วเอาใหม่งั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างยิงจุก ป้าเอ็นก็ชนะอีก
ไม่ใช่
เอา
อ้าวนึกว่าจ้อยแอบกลับแล้ว
เอาใครมาเนี่ยใครมา ใครมาเนี่ยโอ้โห
นึกว่าจ้อยแอบกลับแล้วปะค่อยแล้ว
เจอ
ไปใส่บาตรพระ
โอ้ใส่บาตรพระใหม่มาบอก
สาธุสาธุเด้
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
อสาธุ